พูดคุย เจาะลึกเรื่องผี โดยเรื่องเล่าผ่านเลนส์
สวัสดีค่ะ พบกับการสนทนาเจาะลึกเรื่องราวที่คุณสนใจนะคะ ครั้งนี้เราจะมาลงลึกในประสบการณ์ขนหัวลุกที่มาจากคำบอกเล่าของผู้รอดชีวิตโดยตรงเลยค่ะ กับเหตุการณ์ที่ชื่อว่า คืนล่าท้าผีบ้านร้างกาญจนบุรีค่ะ
ครับ เรื่องนี้มาจากคุณกายเลยหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ ประสบการณ์ตรงแบบนี้มันทำให้เรื่องมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเฉพาะตัวมากๆครับ
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อปี 2557 นะคะ ที่กาญจนบุรี มีวัยรุ่น 4 คนก็คือคุณกาย บอย ตั้ม แล้วก็โอ๊ตค่ะ เป็นเพื่อนกัน ชอบเรื่องลี้ลับดูรายการล่าท้าผีอะไรแบบนี้ แล้วก็ได้ยินเรื่องบ้านร้างริมทางรถไฟเก่าที่ตำบลหนองขาว
อืม บ้านหลังนี้เนี่ยเขามีเรื่องเล่ากันมานานแล้วครับ ว่าร้างมากว่า 30 ปี แล้วก็มีเรื่องแปลกๆตลอดเลย เช่นแบบคนเข้าไปแล้วออกมาไม่ครบ บางก็ว่าเห็นเงาผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวตรงหน้าต่างชั้นบนน่ะ
โห แค่ฟังก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือเขาว่ากันว่าคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย มักจะได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ออกมาจากบ้านด้วย
เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไปพิสูจน์เรื่องนี้กัน
ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการไล่เรียงเหตุการณ์ในคืนนั้น แล้วก็ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละคนบ้าง แล้วก็พิจารณาปมปริศนาต่างๆ ที่ยังค้างคาใจจากคำบอกเล่าของคุณกาย ซึ่งเป็นคนเดียวที่ให้ข้อมูลจากข้างในได้
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของคืนนั้นเลยนะคะ คืนวันที่ 12 กรกฎาคม 2557 4 คนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านร้างกัน ถึงตอนประมาณ4 ทุ่มกว่า
ครับ บรรยากาศตอนไปถึงนี่คุณกายเล่าว่ามันก็ชวนขนลุกแล้วนะ บ้านมันอยู่ลึกเข้าไปจากถนนตั้ง 300 เมตร ทางเข้าก็รกๆ มีแต่เสียงจิ้งหรีดแมลงกลางคืนอะไรแบบนี้
ตัวบ้านเป็นยังไงคะสภาพตอนนั้น
เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆครับ หน้าต่างปิดหมด ฝุ่นหนาเลย แล้วก็มีกลิ่นแปลกๆด้วยนะ คุณกายบอกว่าเป็นกลิ่นเหม็นอับๆ คล้ายๆ กลิ่นเนื้อเน่าอะครับ
โห แค่กลิ่นก็ไม่มากเข้าไปแล้วนะ
นั่นสิครับ แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยเขาก็มีคุยกันนิดหน่อย โอ๊ตนี่ดูจะกล้าสุด หรืออาจจะอยากโชว์เพื่อนก็ไม่รู้ ตะโกนท้าเลย ถ้ามีผีจริงก็ออกมาดิ อะไรแบบนี้
อ้าว ท้าทายซะงั้น
ครับ คุณกายก็พยายามห้ามนะ บอกว่าอย่าท้านะเว้ย แต่อีกสองคน โอ๊ตกับตั้มก็หัวเราะแบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อาจจะกลัวแต่พยายามกลบเกลื่อนก็ได้นะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ สุดท้ายก็ตกลงกันว่าเข้าไปสำรวจนี่แหละ แล้วก็เอามือถือถ่ายคลิปไว้ด้วย
พอเข้าไปข้างใน เสียงไม้เก่าๆก็ดังเอียดอาดเลยสิคะ
ใช่ครับ คุณกายบอกเสียงดังมาก เดินเข้าไปก็รู้สึกกดดันแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจขึ้นไปดูชั้นบนกันก่อน
แล้วชั้นบนนี่แหละ ที่เรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้น
ครับผม บอยที่เดินนำอยู่ จู่ๆก็หยุดกึกเลย แล้วก็หันมาถามเบาๆว่า เมื่อกี้ใครเดินตามหลังวะ
โห คำถามนี้ทำเอาใจหายเลยนะ
ทุกคนก็หยุดนิ่งเลยครับ แล้วก็ได้ยินจริง ๆ เป็นเสียงฝีเท้าคนเดินช้าๆ ดังมาจากโถงข้างหลังบ้าน เสียงแบบกึก กึก กึก แล้วเสียงมันก็มาหยุดอยู่หน้าห้องห้องหนึ่งที่ประตูมันปิดอยู่
อากาศคงตึงเครียดน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ ตั้มนี่เริ่มออกอาการเลย พูดเสียงสั่นๆเลยว่า เอออย่ามาแกล้งกันนะ กูไม่ขำ คือทุกคนเริ่มรู้แล้วว่ามันแปลกๆแล้วล่ะ
แต่โอ๊ตก็ยังไม่หยุด
ครับ ด้วยความที่อาจจะยังอยากพิสูจน์อยู่ หรือคึกคะนองก็ตามแต่ โอ๊ตตัดสินใจเปิดประตูห้องนั้นพรวดเข้าไปเลยตะโกนถาม มีใครอยู่ไหม
แล้วเจออะไรในห้องนั้นคะ
อย่างแรกเลยคือ กลิ่นไหม้รุนแรงมากครับ คุณกายบอกเหมือนกลิ่นเสื้อผ้าหรือเนื้อคนไหม้เลย แต่ที่แปลกคือไม่มีควันไม่มีร่องรอยไฟไหม้ในห้องนั้นเลยนะ
เอาแล้วกลิ่นมาจากไหนละทีนี้ แล้วในห้องมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีไฟครับ แต่กลับเจอรอยดำบนพื้นไม้แทน เป็นรอยรูปร่างคล้ายๆ คนนอนหงายอยู่ เหมือนกับว่ามีคนเคยถูกเผาตรงนั้นจนไหม้ติดพื้นไปเลย
โอ้โห ขนลุก ภาพมันชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คุณกายเล่าว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ถึงจะเจอขนาดนี้ โอ๊ตกับตั้มก็ยังพยายามบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง โอ้โห ของปลอมแน่ๆ เขาทำหลอกไว้ อะไรทำนองนั้น
เหมือนพยายามปฏิเสธสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า
ครับ อาจจะกลัวมากๆ จนต้องหาเหตุผลมาหักล้าง แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือคุณกาย ตอนนั้นคุณกายรู้สึกเหมือนมีคนยืนจ้องมาจากข้างหลัง พอกลั้นใจหันไปดูเท่านั้นแหละ
เจออะไรคะ
เจอเงาผู้หญิงผมยาวครับ ยืนอยู่ข้างหลังบอยตรงหน้าประตูห้องนั้นเลย ชัดมากแล้วก็น่ากลัวมาก
แล้ววินาทีนั้นเอง
ครับ บอยก็ตะโกนลั่นเลย เฮ้ย มีคนอยู่ในนี้ แล้วก็ล้มทั้งยืนลงไปตรงนั้นเลย
ตายแล้ว แล้วทุกคนก็
แต่กระเจิญสิครับวิ่งหนีกันไม่คิดชีวิตเลย ลงบันไดกันแบบโกลาหลมาก
แต่เหมือนจะมีคนไม่ได้วิ่งตามมาด้วย
ใช่ครับ โอ๊ตตอนที่กำลังวิ่งลงบันได ก็หันไปเห็นว่าตั้มยังไม่วิ่งตามมา ก็ตะโกนถามทำไมตั้มไม่วิ่งวะ
แล้วตั้มเป็นอะไรคะ
ภาพที่โอ๊ตกับกายหันไปเห็นคือตั้มยืนนิ่งอยู่ตรงบันไดเลยครับ และที่น่ากลัวที่สุดคือ มีมือสีขาวๆวางอยู่บนไหล่ของตั้ม
อือหือ ขนลุกไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
ครับ นั่นเป็นภาพสุดท้ายที่เขาเห็นตั้มก่อนจะวิ่งหนีตายออกมาจากบ้านหลังนั้นได้
สรุปว่าคืนนั้นมีแค่คุณกายกับบอยที่หนีออกมาได้
ใช่ครับ ออกมาได้ตอนประมาณเที่ยงคืนกว่า สภาพคือตัวสั่น งันงกเลย กลัวสุดๆ ส่วนโอ๊ตกับตั้มก็คือติดอยู่ในนั้นไม่ออกมาด้วย
แล้วทำยังไงต่อคะ แจ้งความเหรอ
ครับ พอเช้าวันรุ่งขึ้น กายกับบอยก็ไปแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบที่บ้านร้างหลังนั้น แล้วก็ ก็เจอเรื่องน่าเศร้าครับ
เจอศพ
ครับ พบศพโอ๊ตอยู่ในห้องชั้นบนห้องนั้น สภาพคือร่างไหม้เกรียมทั้งตัวเลย ส่วนตั้มพบศพอยู่ตรงบันได สภาพเหมือนตกลงมา คอหักครับ
โห แต่เดี๋ยวนะคะ ตำรวจว่าไงคะเรื่องสาเหตุการตาย
ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปมใหญ่เลย คือตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่า โอ๊ตน่าจะเสียชีวิตจากไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนตั้มก็อาจจะพลัดตกบันไดเองตอนวิ่งหนี
แต่คุณกายบอกว่าบ้านนั้นไม่มีไฟฟ้านี่คะ
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นเลย คุณกายยืนยันว่าบ้านหลังนี้ร้าง ไม่มีไฟฟ้าใช้มา 20 กว่าปีแล้ว แล้วมันจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ยังไง รอยไหม้ที่ตัวโอ๊ตมันเกิดจากอะไรกันแน่
มันเป็นคำถามที่คำอธิบายแบบปกติมันใช้ไม่ได้เลย แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะบอยคนที่รอดมาพร้อมคุณกายก็
1 เดือนหลังจากนั้นบอยก็เริ่มมีอาการแปลกๆ
อาการยังไงคะ
คุณกายเล่าว่าบอยเริ่มป่วย พูดคนเดียวตอนกลางคืน แล้วก็จะบอกกายตลอดว่าเห็นผู้หญิงคนนั้น คนที่อยู่ในบ้าน มายืนอยู่ที่ปลายเตียง พูดซ้ำๆว่า เธอยืนอยู่ตรงปลายเตียงอีกแล้วกาย คือแกคงหวาดผวามาก
น่าสงสารมากเลย แล้วสุดท้าย
ครับ สุดท้ายบอยก็เสียชีวิตในห้องนอนตัวเอง แม่ของบอยเล่าด้วยว่าตอนที่บอยเสียเหมือนเห็นควันดำๆลอยออกมาจากปากลูกชายด้วยครับ
โห ควันดำมันยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีกนะคะ
ใช่ครับทำให้สุดท้ายแล้วคุณกายกลายเป็นผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวจากเพื่อน4คนที่เข้าไปในบ้านร้างคืนนั้น แล้วเขาก็ยังต้องอยู่กับความทรงจำแล้วก็สิ่งที่เขาเชื่อว่ายังตามเขาอยู่
คุณกายเล่าว่าทุกวันนี้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแถวทางรถไฟนั้น ก็ยังเห็นบ้านหลังนั้นอยู่ แล้วบางทีก็เห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนมองลงมาจากหน้าต่างชั้นบนบานเดิมที่เคยปิดตาย
เหมือนตอกย้ำว่าเรื่องมันยังไม่จบ
ใช่ค่ะ เหมือนเธอยังอยู่ตรงนั้น ทีนี้มีข้อมูลจากชาวบ้านแถวนั้นมาเสริมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่งข้อมูลนี้น่าสนใจมาก ชาวบ้านเขาเล่าต่อๆกันมาว่า บ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆมีประวัติที่น่าเศร้ามาก คือเคยเกิดไฟไหม้ใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน
ไฟไหม้
ใช่ครับ แล้วที่น่าสลดคือ เจ้าของบ้านตอนนั้นเป็นผู้หญิงสาวที่กำลังท้องอยู่ด้วย ว่ากันว่าเธอถูกขังไว้ในห้องชั้นบน แล้วก็เสียชีวิตในกองเพลิงครั้งนั้น
โห เรื่องมันเริ่มเชื่อมโยงกันแล้วนะคะ กลิ่นไหม้ รอยไหม้ เงาผู้หญิง
ใช่ครับ มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าขนลุกเลย ชาวบ้านยังบอกอีกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนั้น คืนไหนที่เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง ก็มักจะได้กลิ่นไหม้ลอยออกมา แล้วก็มีเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้จากชั้นบนด้วย ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับบ้านนั้นอีกเลย
การที่เรื่องเล่าของชาวบ้านมันมาสอดคล้องกับประสบการณ์ของคุณกายแบบนี้ มันยิ่งทำให้เรื่องดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกนะคะ ว่าอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรือจินตนาการไปเอง
ครับ พอเอาทุกอย่างมาต่อกันชะตากรรมของเพื่อนคุณกายแต่ละคน มันก็ดู ดูสอดคล้องกับตำนานเก่าแก่ของบ้านอย่างน่าประหลาด โอตายด้วยไฟในห้องนั้น ตั้มตายที่บันไดแบบมีปริศนาเรื่องมือ บอยก็เสียชีวิตอย่างลึกลับหลังจากเห็นภาพหลอนซ้ำ
เหลือแค่คุณกายที่รอด แต่ก็ยังคงเห็นเงื่อนงำอยู่
ๆ ใช่ครับ ก็ยังเหลือคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ว่าจริง ๆ แล้วโอ๊ตกับตั้มตายเพราะอะไรกันแน่ ถ้าไม่ใช่ไฟช็อต แล้วไฟที่ไหม้โอ๊ตมาจากไหน ตั้มตกบันไดเอง หรือมีอะไรบางอย่างผลัก หรือทำให้เขายืนนิ่งแบบนั้นจริง
แล้วการตายของบอยล่ะคะ เป็นผลจากความกลัวสุดขีด หรือว่ามีพลังงานลี้ลับตามมาจริงอย่างที่บอยเชื่อก่อนตาย
ๆ และความเชื่อมโยงระหว่างโศกนาฏกรรมเก่าของหญิงท้องที่ถูกเผาทั้งเป็น กับเรื่องสยองที่เกิดกับกลุ่มวัยรุ่นนี้แหละครับ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่ามันคือการแสดงตัวของความอาฆาตแค้นที่ยังฝังอยู่ในบ้านหลังนั้นจริง
จากจิตใจมนุษย์ที่ถูกผลักดันไปจนสุดขีดความกลัว หรืออาจจะมีคำอธิบายอื่นที่เรายังนึกไม่ถึงเลยก็ได้
ครับคำบอกเล่าของคุณกาย ทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพเงาผู้หญิงผมยาวที่หน้าต่าง มันเหมือนกับว่าเรื่องนี้ยังไม่จบจริง ๆ เงานั้นอาจจะยังรอใครสักคน หรืออาจจะรอคุณกายให้กลับไปที่นั่นอีกครั้งก็ได้ ใครจะรู้
เป็นเรื่องที่ทิ้งความรู้สึกวังเวง แล้วก็คำถามมากมายไว้ในใจจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกเรื่อง คืนล่าท้าผีบ้านร้างกาญจนบุรีจากคำบอกเล่าของคุณกายในครั้งนี้นะคะ